มาวิเคราะห์ทองวันที่ 26 นะครับวันศุกร์นะฮะ สุดสัปดาห์นะครับ เมื่อวานก็เป็นจบแท่งเขียวนะครับ แต่มาดู 4 ชั่วโมงเนี่ยยังไม่ทะลุนะ ไม่ทะลุ high ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ทะลุ high ไม่ทะลุ supply zone โซนนี้นะครับ ยังคง sideway มา 2 วันแล้วนะครับ ตอนนี้คือ ผมมองว่า ผมเชื่อว่าใครที่เล่นเนี่ยคง โดนแบบ สับขาหลอกกันนะ ผมเล่นสาย ตามเทรนด์นะครับ ไม่ได้เล่นสาย ส่วนเทรนด์แนวรับแนวต้านนะ สาย breakout เนี่ยโดน stop loss อยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ทองมันก็อย่างนี้แหละนะครับ เอาคืนบ้าง <laughs> ทีนี้นะครับ จังหวะ ตอนนี้ ที่จริงเหมือนเมื่อวานเลยนะครับ โซนเนี้ยเป็นโซน supply zone ถ้ามีการทะลุแล้วย่อมานะครับ แบบเนี้ย ถึงจะตัดสินใจเล่น buy ต่อนะครับ พอมาตี แนว trend line ตรงนี้ มันเริ่มทำ high ทำ low ที่สูงขึ้นนะครับ แต่ว่านั่นแหละยังไม่ชัดเจนนะครับ ยังมีโอกาสลงได้ต่อนะ ยังมีโอกาสลงได้ต่อนะครับ 4 ชั่วโมงก็ยังไม่เปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ถ้าลงได้ต่อเนี่ยก็คือว่า มี trend line ตรงนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือรออย่างนี้นะครับ เนี่ย นี่คือ pattern ขาลงนะครับของ 4 ชั่วโมง ตอนนี้ มันยังอยู่ในกรอบ sideway นะครับ ระวังด้วยนะครับ แต่วันศุกร์เนี่ย ทุกครั้งวันศุกร์เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนทิศทางเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอดูกันว่ามันจะไปทางไหน ถ้า buy ก็ขึ้นมาแบบเต็มแท่งไม่ใช่ขึ้นมาแบบเนี้ย ขึ้นมาหลอกนะ แบบนี้ขึ้นมาหลอกนะครับ แล้วลงมาต่อนะครับ เอามาดู 1 ชั่วโมง ขึ้นมาหลอกปุ๊บ ตบลงแล้วก็ขึ้นแล้วรออยู่ที่เดิม 2 วันแล้วนะครับ ใครเล่นสั้นเนี่ยเล่นได้อยู่นะครับ โอเค ก็มองได้ทั้งขึ้นทั้งลง แต่ 4 ชั่วโมงยังขาลงอยู่นะครับ ก็รอทำ pattern แบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดขาขึ้นก็รอทำ pattern ให้มันทะลุตรงนี้ให้ทำ high แล้วยก low นะครับ แบบนี้ก็จะ confirm ขาขึ้นนะครับ ส่วนราคาก็ดูนะครับว่าเนี่ยตัวเนี้ย 2334 นี่คือแนวต้าน แนวต้านที่ต้องทะลุ แนว supply 4 ชั่วโมงที่ต้องทะลุ ส่วน ถ้าลงมาเนี่ยลงมาถึงนี้เลย ผมมองว่า 2268 นะครับ ถึง demand zone โซนนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ได้ทั้ง 2 หน้านะตอนนี้นะครับ